ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลย เจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียว อยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกัน อยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทร ไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโทรให้หน้าทุกวัน มีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะ แมงวันหรือแมงหวี่พี่จะไม่มีให้มาเกาะ
เดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักกับพ่อเรา
พ่อนายอยู่ไหน
นู่นน่ะขุดอยู่นู่นไกลๆนู่นน่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นแต่ส้นน่ะ
โอเค นำเลยนะโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยระวังระวังมื่นคันแทนะระวังมื่นคันแท
มื่น
เออเอาเดินดีๆเดินดีๆ พ่อเราคนนี้นะ รู้ไหมเพิ่งกลับมาจากภาคใต้หมาดๆเลยแหละ
ไปทำอะไรมาวะ
อ๋อก็ที่มันมีเหตุร้ายนี่แหละพ่อเราเป็นทหารไง
นี่ข่าวทุกวันนี้นะ
<laughs> ใช่แล้วอัน หวัดดีหมู่ผมเนี่ยหมู่ผมนั่นมาจากกรุงเทพนี่
อ้าวหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดี
สวัสดีพ่อ
พ่อแดงพ่อแดงพ่อแดงเรา
พ่อแดงอ๋อ
ที่เราคุยไว้นี่ ที่กลับมาจาก3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หมาดๆเลย ที่ออกข่าวเนี่ยชุดนี้เลยนะชุดนี้เลย
ชุดนี้เลยเหรอวะ
เออดูดิดูร่องรอยยังตรงนี้เลยยังแสดงให้เห็นอยู่เลยนี่เห็นไหม
เห็น
เออรู้ไหมว่าไปโดนอะไรมา
กระสุนเฉียวแน่นอนเลยว่ะ
อุ้ยหนักกว่านั้น
M79
โอ้ดูถูกพ่อเรา
อะไรวะแล้วโดนอะไร
โอ้นี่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 เห็นไหมน้ำบักจับตรงนั้นวันนั้นแกเมาคล้องน้ำบักจับ ตรงนี้แหละ
โอ้ยไม่ไหวเลยเนาะ
ธรรมดาธรรมดาพ่อเรา
ไปไปไปลูกหากินข้าวแลงอยู่บ้านพักเมียพักไปไปไปพาหมูไปกินข้าวแลงไป
คน แมนยุ
ไปไปไป
ไปไปไปเอาใส่ใส่น้ำมัน
เข้าบ้าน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 พอมา
ไปหลงรักแดนเซอร์หมอลำซิ่งถ้าสวยจริงๆก็ถูกคิงค่อยหลาย ให้หมูยันมอเตอร์ไซค์
ระวัง นั่น
ให้น้ำเพิ่นไปจนหอดเฮือนหอดซาน
พูดไม่ขาดคำเลยมื่นซะแล้ว
อีพ่อไอแม่เพิ่นก็ใจดีดีให้
โอ้ขอโทษว่ะขอโทษไม่เคยมานา
เข้าสมกัน
เฮ้ยนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออ
ก็ที่ที่คนขอนแก่นชอบไปเที่ยวไงรู้จักป่ะ
อะไรวะ
ประตูน้ำ
บ่แม่นบ้าติ
เอาไม่ยังแต่พ่อ
มีมองน้ำมาจากเขื่อน ที่ไหลลงไปหน้าเฮาแหมโอ้ยบักห่าเอ้ย
โอ้ เอาผมบ่จากเนาะ
ต รงนาที่เรามาเมื่อกี้เหรอพ่อ
แม่นลูกแม่นแม่นน้ำนี่ละไปหน้าเฮา
ผมก็โดนๆมาเทียเนาะผมก็บ่จากแล้วเว้ย ป้าเมียตอนตะเว้นสิตกดินแล้ว
ป้าป้าหากินต้มไก่เฮาป้าป้า
ไปพ่อปะอยากกินพอดี
เดี๋ยว พ่อโอ้ยถึงแล้วบ้านเรานี่เอาเชิญ
ทำไมหลังใหญ่โตจัง
เฮ้ย
โอ้ย
ขอโทษพ่อ
ทีละคนดิโอ้ย
ขอโทษพ่อขอโทษ
ประตูก็กว้างๆเปิดแคบจังเลยดิ
อะไรนะกว้าง
โอ้เมียไม่ได้หน้าห่อนเปิดลมพัดตึงในบ่ายเรื่อน เอ้าคือบ่ติดคือเสือมาเองก็เสือมาบ้านนี่คือ
เป็นหยังล่ะ
เอาเบิ่งดูลูกเบิ่งดูเบิ่งดู
ร้อนมากเลยพ่อ
บักคือว่าติบักกันแน่นด้วยล่ะพ่อ
เห็นเบิ่งดู
โอ้ยบ่ได้ไฟบ่มาเด้เบิ่งส่ง
โอ้ยไฟมันเห็ดมาจากอีหยังล่ะไฟฮะ มันขี้ไล่แท้ บอกแล้วมันก็เห็ดมาจากอีหยังล่ะไฟก็ได้
พ่อครับ ผมรู้ผมเรียนมาครับ
เอาว่ามาลูกว่ามา
ไอการผลิตกระแสไฟฟ้านี่มันมีหลายวิธีครับ
เอาบอกมาบอกมา
อย่างน้ำที่ไหลมาจาก คลองที่ไหลไปสู่นาของพ่อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้ดูนะครับ
เอามันดูลูกมันเป็นจังไดไฟนี่ คนมีเมียหอนอยู่นี่
ใส่
ใส่ลูกใส่
โอ้รุ่นไหนอ่ะเพื่อนรุ่นไหนอ่ะ
รุ่นฮัทเพื่อน
เอ้าเคยได้ยินแต่ iPhone อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไอ้ฮัทอะไรอ่ะ
อันนี้ยางฮัท
โอ้ย
เดี๋ยวผมเปิดให้พ่อดูนะพ่อ เปิดเดี๋ยวจิ้ม
โอ้รุ่นสัมผัสใช่ไหมนี่
รุ่นสัมผัส
โอ้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยดิคิดอะ
จิ้มตรงนี้เขาจิ้มตรงนี้แถวบ้านเราไม่ค่อยมีหรอก
อ่า
เห็นแล้วใช่ไหมว่าไฟฟ้าผลิตได้หลายวิธีตอนนี้ซูเปอร์แมนจะพาไปดูว่าเมืองไทยเขาผลิตไฟฟ้าจากน้ำได้ยังไงที่นี่เลย เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี เริ่มจากเปิดประตูน้ำให้น้ำจากในเขื่อนไหลตามท่อใหญ่ๆนี้ลงไปใต้ดิน น้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำจะมีพลังแรงมาก ไหลเข้าสู่เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า น้ำแรงๆทำให้ใบพัดหมุน แกนแม่เหล็กก็จะหมุนตาม ทำให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้น ไฟฟ้าพลังสูงก็จะไปตามสายไปที่หม้อแปลงนี้ เพื่อปรับแรงดันให้พลังลดลง ให้พวกเราใช้ที่บ้านได้ ไฟฟ้าจากหม้อแปลงก็ไปที่โรงไฟฟ้า แล้วก็ส่งมาตามสายเข้าบ้านพวกเราไง ไฟฟ้าเก็บเอาไว้ใช้ไม่ได้ ถ้าพวกเราใช้เยอะ เขาก็ต้องผลิตขึ้นมาเยอะ เข้าใจไหม
ไอ้หนุ่มเสื้อดำ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เป็นไรครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มานมัสการ พระ
วัดภูพาน
ครับพระวัดภูพานคำ
รู้สึกดี
อ๋อ
รู้สึกมีดี รู้สึกมีแฮง
ไม่ทราบว่ามีแฮงนี่ไปทำอะไรมาครับมีแฮง
มีแรงมีแรง
นี่นะครับคือ ไอ้หมด นี่นะครับ ตอนนี้กำลังจะพาเดินกลับบ้าน
เอาเสียงเนาะ
หินนี้มันไม่ไว้สำหรับยกเล่นนะครับดูป้ายนะครับซูม
ไหนครับไหนครับ ห้ามยกเล่นนะครับ
อย่ายกเล่นนะครับมันอันตรายมากเลยดูจากเอาไม้ค้ำไว้นะครับ
ไปครับ
ก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับ
นี่คือรถที่เราเดินทางมานะครับ
ก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับ
ขึ้นเลยครับโชเฟอร์
สวัสดีครับกับผมด็อกเตอร์นายแพทย์ศาสตราจารย์ รองผู้อำนวยการผอ.อสมอปพรขสมกรดอบตนสทหยบผยบ ครับผม
แล้วรายงานยศดิรายงานยศแต่ละคน
ผมศาสตราจารย์นายแพทย์ด็อกเตอร์รปภสห ผออบตอสมอสมทกสพกปผรดนสทและสกนครับ
น้อยครับ
สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์ก
นชช
เน็ตเวิร์กไฮไฟยูทูบ
แบบมาชวนแล้ว
เกิล
เรื่องไอ้เบิร์ดเลย
ดีแท็กวันทูคออสมทและอื่นๆทู
เป็นทางทั้งแขกทั้งคนเหลือสะออนย่อยยับยางผู้สาวนั่งข้างทางแซ่บจังสีต้องยกโซ ต้องยกโซ ยกสดยกสดกันเด้อนางเด้อยกสดยกสดกันเด้อนางเด้อยกสดยกสดกันเด้อนางเด้อยกสดยกสด ยกสดยกสดกันเด้อนางเด้อยกสดยกสดกันเด้อนางเด้อยกสดยกสดกันเด้อนางเด้อยกสดยกสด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 ส แซ่บคันเด้